ทำมาอาทมาป่วยเป็นพระกว่าเรียนรูน้ขบลมโอ้หันจาแก้วตาคงสมคงได้รู้ความที่ร่มว่าคลองรักกาลันบวกหัวใจเก่งเก่นเก่นเก่งเก่งมากหนาไม่ไหวคิดยิ้มรักสักนิด แม่เรียวรับก็จะได้มันละถึงพี่จากไกลคือแต่หัวใจผูกพันเดียวจากเดิมจัแน่นะพอเพียงตายจงรักจริงเหมือนดังว่าจะอย่าลืมสัญงยาที่ว่ากันว่า รอนและกิ่งให้รักตาพิจตรนเนว่าพา ปหลังูกแล้วว่าเจ้าดอกเอ้ยเอ้ยไม่กินไม่กิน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 ินนาแม่บุญนหาสะบงมาอย่ลงคำลวมคิดแล้วแสงหัวไม่อยากปวดเลยถ้าใจถอยว่าเลือนลอยแล้วอีกวจะเป็น เ่มาไม่เล่นน้งเล่วนว,นวนันเารกก็พอสูดตาไม่ต้องเมาจบแล้วจ้ะขอ,อขอบคุณมากครับ<ไหม>นัาสังศีกากาเ,ลเลปล่งเขียวพนักงานบวดนะครับวันนี้ ศิลปินก็ทยอยเดินมาเรื่อยๆทางมาเรื่อยๆนะอาจารย์สุดใสสามนั่งรออยู่น้องเกวลีคุณวินัยพันธุรัตน์เข้ามาแล้วหรอมาแล้วโดยเฉพาะนักเรียนนายดวงใจของพวกเราคุณเอกดังสีโรดในงานทำนายยุคนาฏพลผิวพรรณสองสมัยแล้วเป็นนายกเป็นนายกแห่งนัไประยุทธ์พอดีเลยมันจะไปเกี่ยวกันมึงจะไปยุ่งกับเขาสิเอามาเยอะเก่งๆยุติพลคนนายกกันผมพูดถึงประยุทธ์ยุตไหนประยุทธ์การไฟฟ้า ทหารมากูเห็นอยู่กูไม่พูดเราปไปยุ์จารุชานะพยายามเล่นหลบหน่อยผีก็โดนจับได้นะเ้ยเขาขังอะไรอะไรนะก็มพี่ไปขัอะไรขังพวกมึงนี่แหละเอออ่ะศิลปินเยอะเยอะเยอะยังไม่มาทยอยทยอยกันมาเยอะครับศิลปินต่อจากนี้ไปจากค่ายเอฟครับนักร้องท่านเนี้ยบอกตรงๆว่าเป็นลูกของพวกเราลูกผมคนเดียวแต่ยกเป็นลูกบุญธรรมให้พี่เอฟอ๋อ ก็เลยต้องใช้นามประลุณสีวิไลเพมารักเป็นลูกลูนทำแล้วเป็นนักร้องเสียงดีดาวรุ่งมาแล้วค่ายโฟเอสมาแล้วนะฮะครับผมพร้อมกันแล้วเสียงประมือดังตอนรับน้องเกลวินสีวิไลครับ oh